A little bit. Uh, Bashar Hassan.
مدرب حسين مدرب عنده تاريخ في كأس العالم، فأول ما اجى خلق الروحية بالمنتخب.
Adhere to um, of the housekeeping rules. Thank you for your cooperation. ขออนุญาตถามคำถามแรกไปที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทั้งสองทีมค่ะ เกมนี้นะคะเป็นนัดแรกของการแข่งขันในรายการนี้ค่ะ มีการเตรียมทีมยัง
ชาเจอมูลจากทีสปอร์ตเจ็ดและเมนสแตนค่ะ ขออนุญาตถามโค้ชอิชิอินะคะ คือฐิติพันธ์ที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ของสองทีมค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ประเทศไทยของเราเองนะคะ รวมถึงความคาดหวังแล้วก็ความพร้อมของตัวนักเตะเอง
はい、あ、はい。まあ、怪我人に関しては、あの、あのニューも言いましたけども、あの、ね、いないっていう、って言いましたよね。
รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาติดทีมชาติครั้งในรอบ สอง ปีครับ ส่วนการทำงานกับโค้ชอิชิก็
ที่ตรงนี้ใจดวงนี้มีให้เธอไม่ขาด คอยเธอนั้นไปถึงซึ่งความฝันคอยช้างศึกนั้นจะรึกไว้ไปชั่วการ จะเหน็ดเหนื่อยและเมื่อยล้าสักแค่ไหน ไม่ว่าจะล้มหรือจะลุกสักกี่ครั้งฉันก็ขอให้รู้เอาไว้